4 อาชีพที่จะมีเกณฑ์พบรักระหว่างทำงานกันในช่วงนี้ จะใช่คุณหรือไม่และเป็นอาชีพอะไร มาติดตามกันเลยค่ะ สวัสดีชาวมูมูใน FM 106 วิทยุครอบครัวข่าวทุกท่านค่ะ วันนี้หมอปอเทพญาณมาพบกับทุกท่านพร้อม 4 อาชีพที่จะมีเกณฑ์พบรักระหว่างทำงานกันในช่วงนี้ มาเริ่มต้นกันที่อาชีพแรกกันเลยนะคะ ให้ทายว่าเป็นอาชีพอะไรนะคะ อาชีพนี้เกี่ยวกับเครื่องบิน เกี่ยวกับการเดินทางเกี่ยวกับการต่างประเทศค่ะ จะเป็นอาชีพไหนไปไม่ได้นะคะ นอกจากขอแสดงความยินดีกับอาชีพกัปตันแอร์สจวตแอร์โฮสเตสนักบินค่ะ ในช่วงนี้คุณมีเกณฑ์พบรักและเป็นที่ต่างประเทศด้วยนะคะ หรือจะเป็นคนต่างชาติก็ได้นะคะ ใครสายฝอนะคะกำลังรอความรักจากหนุ่มๆสาวๆฝรั่งเนี่ยนะคะ ใครสเปคแบบนั้นเนี่ยช่วงนี้มีเกณฑ์เข้าท่าเลยแหละค่ะ ฉะนั้นนะคะช่วงนี้ขอให้คุณแต่งตัวให้ดูดีทันสมัยนะคะ ยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วคอยสังเกตนะคะ สถานการณ์คนรอบตัวว่าเอ๊ะมีใครแอบมองอยู่หรือเปล่าก็ใช้โอกาสนี้นะคะทำความรู้จักเขาค่ะ มาต่อกันที่อาชีพที่2นะคะ เป็นอาชีพที่เกี่ยวกับงานบุญค่ะ หรืออาชีพที่จะต้องเดินทางไปทำบุญในช่วงนี้นะคะ คุณมีเกณฑ์พบรักกับคนที่มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อบอ้อมอารี และมีจิตใจที่เป็นบุญกุศลเหมือนกับคุณเลยนะคะ จะบอกว่าอาจจะเป็นคู่แท้ก็ได้นะคะ เพราะว่าคนคนนี้เนี่ยจะเป็นหนุ่มหรือสาวคนนี้จะเป็นคนที่มีจิตใจดีนะคะ นิสัยดี จริงๆแล้วนะคะ ก็ไปงานบุญเนาะก็บ่งบอกอยู่แล้วว่าคนที่ไปงานบุญเนี่ยจิตใจจะต้องเป็นบุญกุศลอยู่แล้วนะคะ ฉะนั้นเนี่ยเวลาไปงานบุญนะคะ ก็ลองอธิษฐานขอพรนะคะ ขอให้พบรักนะคะ พบคู่บุญบารมีในงานนี้เลยนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ส่วนอาชีพที่3นะคะ อาชีพที่เกี่ยวกับการเงินค่ะ หรือ finance นะคะ หรือจะเป็นกลุ่มที่ไฮโซไฮโซอยู่แล้วนะคะ กลุ่มคนไฮโซนะคะ เหล่านี้นะคะ คุณจะพบรักแบบว่าอยู่นิ่งๆ เขาก็วิ่งเข้ามาหาเองนะคะ แหม่น่าอิจฉาจริงๆเลย ไม่ต้องทำอะไรให้มันยุ่งยากปวดหัวเลยนะคะ จู่ๆก็จะมีคนมาแอบปิ๊งคุณซะอย่างนั้นเลย ฉะนั้นนะคะ สิ่งที่คุณต้องทำคือเตรียมตัวให้พร้อม การเตรียมตัวให้พร้อมหมายความว่า คุณจะต้องเตรียมใจนะคะ แล้วที่สำคัญคือจะต้องโสดนะ ถ้าคุณไม่โสดอยู่ คุณมีคู่อยู่แล้ว มีคนมาแอบปิ๊งนี่ก็ไม่สามารถสานต่อความสัมพันธ์ได้นะคะ ฉะนั้นเนี่ยใครที่คาราคาซังนะคะ กับแฟนเก่าเก่าๆอยู่ต่างๆนะคะ หรือกำลังคุยกับคนเยอะแยะมากมาย จะต้องเลือกนะคะที่จะใช้ชีวิตอยู่คนเดียวสักพักหนึ่งเพื่อรอคนที่ใช่เข้ามานะคะในกลุ่มคนประเภทที่ 3 ค่ะ และสำหรับกลุ่มอาชีพสุดท้ายนะคะที่จะมีเกณฑ์พบรักในระหว่างทำงาน จะเป็นคนหรือไม่แทนแทนแทน กลุ่มหรืออาชีพธุรกิจร้านอาหารร้านกาแฟค่ะ หรือคนที่ทำงานอยู่ในร้านอาหารร้านกาแฟและกลุ่ม LGBTQ ค่ะ ช่วงนี้เนี่ยจะมีเกณฑ์รักมาหาตัว แต่อาจจะพบคนที่มีคู่แล้วนะ เราต้องเช็คโปรไฟล์ของคนที่เข้ามาให้ดีๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนุ่มหรือสาวที่เข้ามาต้องถามเลยว่าเธอมีแฟนหรือยังจ๊ะนะคะ ถ้าเธอมีแฟนแล้วรบกวนห่างกันสักพักนะคะ แล้วก็อาจจะมีเกณฑ์นะคะหลงรักคุณมีเจ้าของแอบมองอยู่ทุกวันนะคะเป็นเพลงของไอน้ำเลยทีเดียวนะคะ ฉะนั้นนะคะไม่ว่าใครจะเข้ามาต้องเช็คโปรไฟล์นะคะ ต้องเช็คสถานะความสัมพันธ์ดีๆ แล้วคุณจะไม่เสียใจค่ะ ยินดีสำหรับ 4 อาชีพนี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความรักที่สดใสนะคะ ขอให้ทุกคนมีพลังใจ พลังกายในการทำงานนะคะ มีความรักก็ขอให้เป็นความรักที่ยั่งยืนหมอปอเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ